มากันตั้งแต่กี่โมงครับ ตีห้า
เมื่อวานค่ะ
จริงเหรอครับ
ย้อนสุดๆอะ
ตีห้า ขอบคุณที่มาหานะครับ
อะไรอ่ะ
ได้ได้ได้
ตีห้าน้องนัทเหรอครับ เค้งเค้งเลยครับ ยังไม่รู้ด้วยว่าหมามีตื่นแล้วตอนตีห้ายังฝันอยู่เลยครับ แต่แบบว่าได้ยินมาเหมือนกันครับพี่ๆเขาบอกว่าโอ้โหแบบหลายคนคือมารอกันตั้งแต่แบบห้าหกโมงเช้าอะไรเงี้ยครับก็ อยากจะขอบคุณมากๆเลย
แสงมันแรงใช่ไหม
นัด นัดเข้าฝันนะครับ ในฝันนัดนัดนัดไม่น่ากลัวใช่ไหมฮะในฝัน น่ารักหรอ
ไปยืนข้างในไหมพี่โบออกไปแล้ว
เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นหรอมันเห็นเป็นยังไงอ่ะ ไม่เห็นแบบ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ผมยืนชิดกันยืนชิดกัน
สวัสดีด้านซ้ายนะครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
เอากระเป๋าวางไว้ เอาเก้าอี้ไป ฉันหนีเธออะ
สวัสดีครับ
อ๋อพี่พี่พี่แม็กหน้าเราตอนนี้เป็นอย่างนี้ฮะ
อะไรนะครับ
มืดตึ๊บ
เหมือนคนเครียดอยู่หน้าดำคล้ำเครียดมาก
เอาเป็นว่าเราเราสื่อสารกันทางจิตใจแล้วกัน
ได้ได้
เธอไหมบังเธอไหมบังเปล่า
เนาะ
นี่ยืนแล้วยืนแล้ว ยืนแล้ว
อะไรนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ต้องแม็กอะ
แต่นั้นดูคลิปนะของพี่แม็กแบบน่ารักอยู่นะ แบบพี่แม็กมุมน่ารักของเขาอะเนาะ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เท่าไหร่ครับ ยิ่งโตผมก็อยากเป็นเด็กมากครับ
ใช่ยิ่งยิ่งโตยิ่งเด็กลงครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน คิดถึงทุกคนมากๆแต่ว่าดีใจมากๆครับวันนี้ได้เจอหลายคน
จริง
ในครั้งเจอครั้งแรกบ้างครับ
มีมีหรอ
ครั้งแรกครั้งแรก
เจอแม็กนัทครั้งแรกครับเป็นไงฮะ
ครั้งแรก
เอ่อดีดีใจที่ได้เจอนะครับ
ครับ
ครั้งแรกของ
แรกใช่ไหมครับ ครั้งแรก
จริงหรือเปล่า อ๋อวันแรกของเดือน
โอเค
เอาจริงที่ยกมือคนแรกคนแรกคุณหน้าคุณตากันมากเลย
ครับก็ ดีใจที่ได้เจอนะครับ ครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไปนะครับ มีครั้งต่อไปแล้วก็ต้องมีต่อไปเรื่อยๆ
ต่อไปอะไรพรุ่งนี้
เพราะว่าอะไรนะ มีเสมอ
โอ้โห หวานขนาดนี้ใครจะไปไหนรอดล่ะครับพี่แม็ก เจอพี่แม็กหยอดเข้าไป
ให้พูดอีกทีหนึ่งอะไรนะครับ ครับ อ๋อฮะ ไม่ต้องน้อยใจว่าจะไปติดคนอื่นแต่ว่าแม็กกับนัท number one in my heart
อย่างนี้แปลว่าถ้าดื้อเฮียออนทุกคนจะดูใช่ไหมครับ
โอเค
ดูแล้วจะปัดเทแบบว่าแคปมาลงไงฮะ
ใช่ครับ บอกขอบอกทีได้ไหมครับว่ารักเราไม่ไม่มีความหวงแหนครับแต่ว่าแต่ว่าเราจะอยู่ข้างๆกันไปตลอด
ต่อไหมฮะ
แต่ถ้าเรียกก็คือกลับมาเดี๋ยวนี้ ถ้ากดปุ่มเมื่อไหร่คือต้องรีบมา อะไรนะ โอเค เนี่ยครับรู้ว่าทุกคนน่ารักทุกคนน่ารัก
มามีไหนมามีมามีน้องนัทคนไหนแอบหนีออกจากบ้านบ้างครับ อ๋อ เมื่อกี้มือยกลูกผูกเร็วมาก
นัทนัทอย่ามองไปรอบๆลูกเดี๋ยวตกใจ เราเล่นเราเล่นเราแซวแซว
นี่ก็
ครับรักทุกคนรักทุกคน
คือ ให้ให้ไปหาคนอื่นได้แต่ถ้าแม็กที่แม็กน้องนัทคิดถึงเมื่อไหร่ต้องกลับมาหากันนะครับ โอเคเนาะ
เราแซวเล่นๆครับเราแซวเล่น
ใช
ทุกคนน่ารัก่ ที่สุด ทุกคนเลย คิดถึงมาก อ๋อเหรอ คิดถึง ร้อนไหม ให้เปียกฝนบ้าง ฝน ไม่สบาย เปียกฝน
ผมนอนไม่สบาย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  เปียกฝน
อะไรนะคะ เป็นยาใจ
ไม่เห็นก็จีเลยอ่ะก็จีไปไหน
อะไรนะ เห็นพี่แม็กเป็นยาใจพี่แม็กรักษาโรคได้เหรอครับแต่ว่ารักษาหัวใจได้นะครับ ครับ ใจใจ วิธีการสิ แม็กคอยดามให้ครับ ครับ ครับ ถ้าอะไรนะครับถ้าร้อนให้เธอเป็นแฟนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ครับผม <laughs> ได้สิแม็กอะว่าไงครับ อะไรนะ ทุกคนบอกไม่ได้เรียกเลยมาทำไมใช่ไหม อะไรนะครับเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร อ่าน้องแม็กอะไรนะครับที่รักเหรอครับ อืม ครับ ร้อนไหมเอ่อร้อนครับ เดี๋ยวไปเป็นแฟนให้ อะไร
ไหนมีหมามีคนไหนจะต้อน้องนัทบ้างไหมครับ นี่เรียกเรียกแขกเองเลยนะครับเนี่ย
น้องนัทน้องนัทร้อนไหม
ร้อนอ่ะพี่แม็กร้อนทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่พัดให้
อ๋อแค่พานให้เหรอไม่ได้จะเป็นอะไรอะไรเนี่ย โอ้ยเย็นเย็นขึ้นเลยนะเนี่ย
อะไรนะครับ เรียกเหรอ อ้าว ได้เรียกแม็กหรือเปล่า เรียกว่าอะไรครับ
อุ้ยโทษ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 
น้องนัทล่ะ
อืม ครับ อุ๊ย ได้ครับแต่ว่า <laughs> นัดนัดเด็กนัดนัดพี่เหรอฮะ <laughs> เรียกน้องนัดหรือลูกนัดก็ได้
อ๋อ
ครับอุ้ย
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนี่ไม่อยากส่งใจทุกคนเลย ดีใจที่ได้เจอทุกคนจังเลย ไม่ได้เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเนาะ แบบ นัดกับพี่แม็กรวมด้วยกันล่าสุดที่วงสุขด้วยเฮียเลยป่ะครับใช่ไหม ครับ จำได้สิครับผมอยากให้ต้อง
โอ้จริงใช่ป่ะล่าสุดก็คือ ที่บวงสรวงด้วยเฮียที่ยูเนียน
ใช่
ใช่ครับ
รวมครั้งที่แล้วแบบนานมาก
ที่เป็น อ๋อศูนย์ศิริกิติ์ อ๋อศูนย์ศิริกิติ์ไม่ได้รวมพลครับใช่ใช่อ๋องานไอ้หนังสือใช่ไหมแล้วก็งานนี้แล้วคิดถึงทุกคนนะ ใช่ครับแม็กนัทน่ารักมาก น่ารักมาก
นี่ ตุ๊กตาน้องเดียวเหรอครับ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ใช่ป้ายก็น่ารัก
เฮ้ย
น่ารักมาก
ป้ายไฟใหม่ เฮ้ยอุ้ย เอาอยะเอาอยะอ๋อป้ายสวยครับป้ายสวย
เออ
อุ้ยชอบอ่ะกดลงแบบเลยเนาะ
เอา เป่าแพ้สองรอบเลยวันนี้ อะไรนะครับไหนอ๋อเป่ายิง
ไม่ได้ยินเลย
ตีนไก่แล้ว อ๋อนิ้ว <laughs> นึกว่านึกไก่ เท้าไก่
จ๋า อ๋อ
ครับ ครับ
ให้รักคนเดียวพอนะครับให้รักแค่น้องคนเดียวนะ ครับ ถ้าร้อนจะทำอะไรให้เหรอ
ครับ
อุ้ยแม่แม่น่ารัก <laughs> ร้อนครับผมว่าแม่อยากจะซื้อแอร์ให้แม่แม่ก่อนดีกว่าครับผมทุกคนร้อนก็เยอะฮะ บอกเลยว่าข้างบนเวทีนี้ก็มีลมครับแต่ว่าทุกคนมานั่งรอข้างล่างคือร้อนกว่าเยอะมาก ข้างบนเวทีนั้นนะมีแต่ข้างล่างอ่ะรู้เลยว่าร้อน แบบแดดแบบไฟเนี้ยมัน ครับ
จ๋า
ลายมือเหรอครับไหนขอดูหน่อยฮะ
หมอนล็อกคอ
อ๋อลายมือน้องนัท
น่ารักมาก
พอไปได้ครับพอไปวัดประวาง
อุ้ยสดใสสุดๆอะไรนะครับ โปรเจกต์ป้ายไฟพี่แม็ก
โอ้ย ขอขอเป็นลูกนะครับ
ให้ให้ให้โปรโมทใช่ไหม
โอ้ยพี่แม็กมีหมอนลูกพี่แม็กแล้ว
โปรเจกต์ป้ายไฟพี่แม็กเป็นหมอน อันใหม่ โอเคเข้าใจ ฝากด้วยนะครับทุกคน ได้ครับ
โอ้ยหมอนน่ารักหมอนน่ารัก
ได้น่ารักที่สุดเลย
ครับ คิดถึงเหมือนกันเลยอะดิวันนี้ อืมไป น่ารักครับ จ๋าจ๋าจ๋า ไทนี่นัทอ๋อ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ของน้องนัทเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ครับ ครับขอ
ไทนี่นัท ไทนี่นัทไทนี่นัทครับผมนี่ พี่แม็กมีน้องหมอนนัทมีไทนี่นัท
ขอขออนุญาต ทางเจษนะครับแล้วก็ทางอิชิตันนะครับขอโปรโมทพรุ่งนี้หน่อย พรุ่งนี้ใครว่างบ้างครับ ไปเชียงใหม่กัน
ไม่รู้นะนัทรับ
พรุ่งนี้เจอกันที่เชียงใหม่นะครับ พรุ่งนี้มีงานที่เชียงใหม่นะครับใครว่างไปกับแม็กกัน อะไรนะ แม็กมีความลับจะบอก
ไอคนที่ถามอ่ะมันจองตั๋วแล้ว
งานรถทัวร์บัส
หนูจะไปกลางเดือนอยู่อ่ะหนูจะไปต้นเดือน
อะไรนะ ไม่อยากเหมาโอเคนะเจอกันเลย รถไฟค่ะได้อะไรก็ได้ครับใครว่างไปเจอกับแม็กนะครับ
ครับของเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นักการรับให้ เดี๋ยวเดี๋ยวของเดี๋ยวพี่พนักงานรับให้นะนะครับตัวตุ๊กตาน้องๆไทนี่นะ
อะไรนะครับ โอเค ครับ
พี่แม่ขอหัวใจได้เปล่า
ครับ ช่วงช่วงนี้นั้นบอกอะไรไม่ถูกเลยครับ <laughs> หรอ เอาแปดสี่แล้วกันครับ อุ้ยทำไมอ่ะ อะไรกัน ลองลองดูครับ ครับไหนใครเรียกเบฟเบฟคนไหนเรียกนะเหรอ ขอบคุณนะครับเบฟ มามีอาจจะดูไม่เต็ม
ใช่ มีหลายมีหลายคนถามว่าถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมนะ
น่าจะเต็มกว่าน้องนัทแหละฮะเนี่ยฮะน้องนัทยังไม่เต็มสลึงเลยฮะ เพราะอ่านไม่ยังอ่านไม่จบเลยมามี แต่ความรักแน่น อะไรนะอะไรเราเติมเต็มอะไรให้เบฟนะ เอาเอาเราเราไม่ได้ตั้งใจ เราเราขอโทษ เราเก็บก่อนเราเก็บก่อน
เก็บก่อน ครบแล้วนะ อะไรนะครับ
เข้าไปเลย
ไปตีให้แบบเป็นโรยเข้าไปแล้ว โปรยให้ มีมีคนถามว่าถามบ่อยกับแม็กกนัทว่าถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมช่วงนี้เหนื่อยไหมใช่ไหมครับจริงๆอ่ะ เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าเข้าไปดู Twitter ที่ทุกคนแบบว่าพูดให้กำลังใจกันก็คือหายเหนื่อยครับ
ใช่
แล้วก็พอออนแล้วทุกคนให้กำลังใจกันก็จะดีใจหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแน่นอนครับสัญญานะทุกคน
บอกเลยว่าทีม
สุดๆแม่สุดยอดครับ
ทีมกำลังใจของเราคือแน่นหนามากครับผม
ครับ ใช่ครับสัญญาครับ
คือถ่ายอยู่เอ้ยเพลียเหนื่อยๆปุ๊บอยากได้กำลังใจก็
ครับ ครับ
หาง่ายมากครับผมแฮชแท็กดื้อเฮียแล้วก็คิวเท่าไหร่ก็ไปเลย
ครับ สุดยอด
แล้วก็ใช่ทุกคน
สุดยอด ครับ ครับ
มามีคิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับอยากจะพูดคิดถึงสักล้านรอบเลยคิดถึงมากๆเลยอ่ะคิดถึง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 อ่ะ
คิดถึงทุกคนเลย
ถึงจริง เหมือนกัน มันแบบมันแบบ เดี๋ยวกระเป๋าจะขาด อะไรนะครับ มองเห็นสิครับแม่ น้องนัทบอกรักมัมมี่หน่อยดิรักมัมมี่ครับ เนี่ยรักมัมมี่ทุกคนบนในนี้เลย ฮะ อุ้ยป้ายไฟน่ารัก จ๋า ครับขอพี่นัทหน่อยเออพี่เขายังอยู่อยู่เหรอฮะ
ฮัลโหล
แต่ว่าเมื่อ
ครับ จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อบนเว ทีนะครับ
อ่ะใช่ไหนขอเสียงหน่อยได้ไหมขอเสียงคนอยากเต้นซุปเปอร์หน่อยได้ไหมครับ
เย้ ใครว่างออกกำลังกายได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทางอิชิตันนะครับ วันนี้ทางเจสฟิตเนสนะครับที่ให้โอกาสได้มาทำวันนี้นะครับ แล้วก็ได้เจอทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็มีสถานที่ให้เราได้เจอทุกคนด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่มาหานะครับคิดถึงทุกคนมากๆเลยคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
เรามาถ่ายรูปกันก่อนเรากลับนะครับ ใครว่างพรุ่งนี้อย่าลืมนะเชียงใหม่ ถ่ายรูปกันนะครับ
อย่าลืมนะครับผมส่วนเรื่องนอนให้มันเป็นหน้าที่นัดเองครับ
ครับ
ให้นัดนอนเผื่อคนเดียวพอทุกคนไปให้กำลังใจพี่แม็กซ์นะครับ แม่จ๋า
โอเคไปก่อนนะเราถ่ายรูปกันนะครับ
ลงก่อน เสียงเข้ากล้องโอ้ยท้องเยี่ยแม่กระดก
ลง พอ
อาย
ไม่เอาพอหยุดไม่ต้องลงแล้วแค่นี้แหละ
อายอ่ะ
นับเลย นะครับพีบีเข้ามาหนึ่ง อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเราถ่ายตรงตรงนี้นะแล้วตรงกลางนะแล้วก็ตรงริมนู้นนะครับ รักทุกคนเลยขอบคุณทุกคนมากๆ
แม็กหมามีคิดถึงนะลูกเอ้ย ใจแทบขาดแล้วไม่เจอมาหลายปีแล้วลูก
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี
หมามีใจเย็น
ขอบคุณครับมาครับ
ตรงตรงกลางใจใจกลางดีกว่า
ทำท่าอะไรกันน่ะ ให้ยิ้มหรือไม่ยิ้ม
หนึ่งสองสาม แล้วก็อีก อีกรอบหนึ่ง รักทุกคนเลย
ครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขอวิดีโออีกทีเดียวครับขอโทรศัพท์ ได้ได้
นี้นะนัทขอร่วมเฟรมกับ แม็กซ์ Selamat datang Hello Mister Fans
อ่า อ่า story
พี่แม็กพี่แม็กแท็กแท็กน้องนัทด้วยนะ
มาแท็กครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน
บายบายนะครับ
คิดถึงนะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
พี่ชายบอก
รอดูที่เฮียด้วยนะ
หัวเชียงใหม่มันจะเท่าไหร่วะว่าเลย
สามพันไม่เกินสี่พันไปเลยลูก
โอ้ยลาก